คลิปนี้ผมจะทำการผ่าพิสูจน์ กับเจ้าสิ่งนี้นะครับ จะเป็นขดทองแดงพันกันอยู่ เป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ชนิดหนึ่งนะครับ แต่ผมก็ไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไรนะ เดี๋ยวจะมาดูซิว่า ด้านในเนี่ยจะมีอะไรซ่อนอยู่ ผมก็จะใช้ลูกหมู power tex ผ่าดูนะครับ น้องๆหนูๆที่ดูคลิปนี้ก็ห้ามลอกเลียนแบบนะครับ เพราะว่าผมคือผู้ชำนาญการ เรามาเริ่มกันเลยไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง เสียบปลั๊ก โอ้โห สุดๆ เหนียวมาก นี่นะครับ ก็ต้องดูและพิจารณาเอาว่า เป็นเหมือนกับแท่งเหล็กอะไรไม่รู้นะ หลายๆชั้นซ้อนกันอยู่ ก็มีความอัดแน่นนะครับ เลยทำให้ตัดขาดเนี่ย ยากมาก จริงๆการตัดขาดเนี่ยมันก็ง่ายหรอกครับ แต่ว่ากระแสไฟของผมมันน่าจะไม่พอนะ เพราะว่าผมใช้ไฟจากพลังงานแสงอาทิตย์ พวกเครื่องอิเล็กทรอนิกส์ที่ว่า แพงก็น่าจะมีส่วนมาจากไอ้ตัวนี้แหละครับ เพราะว่าทำมาจาก ทองแดงล้วนๆเลยนะเนี่ย เฉพาะทองแดงนี่ก็มีมูลค่าหลายบาทแล้ว ดูร่องรอยนะครับ โอ้โห สุดยอดครับ power tex